ต่อด้วยตอนที่ 11 ยังคงต่อเนื่องจากเหตุการณ์ที่ผ่านมานิเมยะก็กำลังบอกกับเรนจิว่าทีนี้คงรู้ตัวแล้วสินะว่าครั้งนี้ต่อให้พยายามแทบตายแค่ไหนก็เปล่าประโยชน์ข้ารู้ตำแหน่งของอาซาอุจิที่เคยตีขึ้นมาทั้งหมดยมทูตทั้งหมดจะได้รับมอบอาซาอุจิฝึกฝนขัดเกลาและค่อยๆเปลี่ยนมันให้กลายเป็นดาบฟันวิญญาณของตัวเองนั่นคือหลักสำคัญและจุดเริ่มต้นความสัมพันธ์ระหว่างยมทูตกับดาบฟันวิญญาณเป็นกฎธรรมชาติอันเด็ดขาดและแน่นอนว่าทั้งสมาชิกและหัวหน้าหน่วยทั้งดาบฟันวิญญาณของพวกเราหน่วยศูนย์และแม้แต่คนไร้ญาติขาดมิตรอย่างซาราคิเคนปาจิที่ได้อาซาอุจิมาครอบครองโดยการช่วงชิงมาจากศพของยมทูตทั้งหมดนั่นแหละนับตั้งแต่ที่มีโซนโซไซตี้ไม่มียมทูตที่ปลุกดาบฟันวิญญาณของตัวเองให้ตื่นขึ้นได้โดยที่ไม่ได้ครอบครองอาซาอุจิที่ข้าตีขึ้นมาแม้แต่คนเดียวเพราะงั้นแล้วอิจิโกะถึงต้องรู้ที่อยู่ของวิญญาณของตัวเองซะก่อนซึ่งในขณะนี้เองทางฝั่งของอิจิโกะที่กลับมาอยู่ที่หน้าบ้านของตัวเองแต่ทว่าเขากลับวิ่งหนีออกมาซะงั้นเล่นเอาพ่อนี่ออกมาต้อนรับเก้อเลยทีเดียวโดยที่อิจิโกะนั้นก็ได้มาสงบจิตสงบใจอยู่ที่บ้านของอิคุมิที่เป็นทั้งเจ้านายที่ไปทำงานพิเศษด้วยอีกทั้งยังเป็นเหมือนพี่สาวที่พร้อมจะให้อิจิโกะพึ่งพาอยู่เสมอ ระหว่างนี้อิจิโกะก็กำลังกังวลในเรื่องที่เขาโดนไล่กลับมาทั้งๆที่ยังไม่ได้ซ่อมดาบฟันวิญญาณที่หักเลยแต่แล้วหลังจากนี้ไม่นานพ่อของอิจิโกะหรืออิชินก็ได้มาตามอิจิโกะถึงที่นี่ด้วยร่างของยมทูตซะด้วยแถมเฮียแกยังไปกดกิ่งก่อนที่จะเข้ามาอีกนะทำเอาอิคุมินี่คิดว่าใครมามือบอนกดเล่นอิจิโกะจึงต้องขอตัวกลับบ้านก่อนแต่ถ้าว่าเขาดันทำตายมทูตตกไว้ซะได้จะเรียกให้กลับมาเอาก็ไม่ทันซะแล้วเธอก็เลยจะไว้ไปคืนวันพรุ่งนี้แทนซึ่งพออิจิโกะได้กลับมาถึงบ้านแล้วเขาก็ถามอิชินก่อนเลยว่ามาในรูปลักษณ์แบบนั้นคงรู้สถานการณ์แล้วสินะอิชินก็บอกว่าได้ยินเรื่องที่เกิดขึ้นที่โซนโซไซตี้จากอุราฮาร่าแล้วทั้งเรื่องที่ดาบฟันวิญญาณหักทั้งเรื่องที่หน่วยศูนย์ลงมาจากข้างบนด้วยแกเองก็คงโดนไล่กลับมาละสิตัวแกในตอนนี้ไม่มีทางซ่อมบังไคที่หักไปแล้วได้หรอกสำหรับแกที่ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับตัวเองเลยสักอย่างนะเพราะงั้นแล้วมันก็เลยถึงเวลาที่อิชินจะเล่าทุกอย่างให้ฟังได้แล้วซึ่งเขาก็บอกว่าฟังให้ดีนะแกน่ะไม่ใช่ยมทูตแต่ก็ไม่ใช่แค่มนุษย์ธรรมดาเช่นกันอิจิโกะแม่ของแกน่ะเป็นควินซี่จนเรื่องก็ได้ย้อนมายังอดีตในตอนสมัยที่อิชินนั้นเคยเป็นถึงหัวหน้าหน่วยที่10แห่ง13หน่วยพิทักษ์โดยมีรันงิคุเป็นรองหัวหน้าหน่วยและโทชิโร่เป็นนักสู้อันดับ3อีกทั้งโทชิโร่ยังเป็นว่าที่หัวหน้าหน่วยคนถัดไปด้วยแต่รันงิคุเองก็อยากได้ตำแหน่งนั้นเหมือนกันอิชินก็เลยบอกว่าอย่างเธอเป็นหัวหน้าหน่วยก็ได้ล่มสลายกันพอดีแถมโทชิโร่นั้นก็เห็นดีเห็นงามกับอิชินพอเขาคิดว่าการฝึกบังไคของตัวเขาเองก็กำลังไปด้วยดีคงไม่มีปัญหาอะไรต่อมาโทชิโร่ก็ได้หยิบเอารายงานเมื่อ2เดือนก่อนเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นที่เมืองนารุกิโดยที่ยมทูตที่รับผิดชอบเขตนั้นได้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุ1คนและเพิ่งได้รับหนังสือรายงานเดือนก่อนของเรื่องนั้นมาเมื่อกี้ว่าเดือนที่แล้วนั้นก็มีผู้เสียชีวิตถึง2รายนั่นก็คือฮามาฮาชิโคจิโร่กับโยชิยามะคาเอเดะทีนี้อิชินจึงไม่รอช้าที่เขาจะออกไปตรวจสอบเดี๋ยวนั้นโดยที่เขาก็ได้ออกไปคนเดียวด้วยและน่าจะใช้เวลาถึง 2-3 วันกว่าจะกลับมาหลันงิคุก็กลัวว่าจะเป็นอันตรายจึงชวนให้โทชิโร่ตามไปด้วยแต่โทชิโร่ก็บอกว่า การที่หัวหน้าไปคนเดียวแสดงว่ามันต้องอันตรายเราเลยยิ่งต้องอยู่ที่นี่ตอนนี้ความสามารถของพวกเรายังไม่ถึงมีแต่จะไปเป็นตัวถ่วงหัวหน้าเปล่าๆและเรื่องน่าสงสัยทั้งหมดนั้นก็เกิดขึ้นจากแผนการของไอเซนและพรรคพวกซึ่งก็คืองินกับคานาเมะโดยที่พวกเขานั้นก็กำลังทำการทดลองฮอลโลที่ทำให้เกิดเป็นการต่อสู้ในภาคอลันคานั่นเองและอีกทางด้านหนึ่งก็จะเผยให้เห็นถึงฝั่งของตระกูลอิชิดะที่ในตอนนั้นทางตระกูลได้รับคุโรซากิมาซากิหรือก็คือแม่ของอิจิโกะในวัยรุ่นนั่นเองมาทำการเลี้ยงดูเธอไว้โดยที่ในขณะนั้นคุณนายอิชิดะก็กำลังถามมาซากิถึงเรื่องการเรียนและการฝึกว่าเป็นยังไงบ้างมาซากิก็บอกว่าเรื่อยๆนะคะป้าแกก็เลยใส่อารมณ์ขึ้นมาเลยว่าเรื่อยๆนี่มันอะไรกันคุณตระหนักถึงสถานะของตัวเองบ้างหรือเปล่าเราเลี้ยงดูคุณที่เหลือตัวคนเดียวในตระกูลคุโรซากิโดยสายสัมพันธ์ที่ว่าเป็นควินซี่เหมือนกันอยู่นะแต่แล้วในตอนนั้นอิชิดะริวเคนก็ได้เข้ามาห้ามปรามแม่ของเขาไว้ว่าให้พอได้แล้วเธอก็เลยยอมออกไปแต่โดยดีพร้อมกับต่อมาก็ขอโทษมาสกิแทนแม่ของเขาด้วยแต่มาสกิก็ไม่ได้โกรธอะไรคุณป้าเลยแม้แต่น้อยทีนี้ต่อมาริวเคนก็ได้มาหาคาตากิริเพื่อมาพูดถึงมาสกิว่าเธอน่าจะรู้ว่าที่แม่ของเขาพยายามรับเธอเข้ามาในตระกูลอิชิดะนั้นเพื่อเป็นการปกป้องตระกูลอิชิดะที่เป็นควินซี่เลือดบริสุทธิ์แค่เพียงเท่านั้นถึงแม่จะไม่เคยพูดตรงๆก็ตามแต่คิดว่าเธอก็ไม่ได้โง่ขนาดนั้นสักหน่อยแถมริวเคนก็ยังกังวลด้วยว่าสุดท้ายแล้วเธอจะดีใจที่ได้แต่งงานกับเขาหรือเปล่าเพราะว่าถ้าไม่มีความพึงพอใจแล้วก็จะไม่สามารถมองไปยังอนาคตได้นั่นเองและแน่นอนว่าเขาไม่ได้หมายถึงอนาคตของพวกเขาแต่เป็นอนาคตของควินซี่ต่างหากเรียกได้ว่าริวเคนนั้นไม่สนใจในความรักตั้งแต่แรกเพียงแค่อยากทำเพื่อตระกูลและเผ่าพันธุ์ควินซี่เท่านั้นต่อมาในขณะเดียวกันทางด้านของสนามกีฬานารุกิบริเวณประตูทิศใต้อิชินก็ได้มาตรวจสอบในจุดที่น่าสงสัยกันแล้วและว่ากันว่ายมทูตก่อนหน้าที่เคยประจำจุดนี้ได้เสียชีวิตในวันที่เกิดฝนตกเช่นเดียวกับในตอนนี้ที่ฝนกำลังตกอยู่พอดีอิชินก็เลยคิดว่าตัวการของเรื่องมันจะต้องออกมาแน่ๆแต่เขาก็ไม่รู้ว่าศัตรูจะมีเป้าหมายเป็นยมทูตหรือเปล่าหรือแค่ตอบสนองต่อแรงดันวิญญาณที่สูงกันแน่เขาก็เลยจะใช้แรงดันวิญญาณล่อดูหน่อยก็แล้วกันแต่ทว่าหลังจากที่เขาได้ปลดปล่อยแรงดันวิญญาณของเขาออกมาแล้วสมาชิกของหน่วย13ที่อยู่ในบริเวณนั้นกลับถูกเล่นงานแทนซะงั้นอิชินก็เลยบอกว่าไม่ได้มีปฏิกิริยากับขนาดของแรงดันวิญญาณงั้นหรอแต่แล้วทันใดนั้นศัตรูที่เขาหมายตาก็ได้ปรากฏออกมาอยู่ตรงหน้าแล้วโดยเป็นฮอลโลในร่างสีดำทั้งตัวที่รู้ก็มีอะไรสักอย่างอุดอยู่ด้วยและดูเหมือนว่าแรงดันวิญญาณจะเป็นฮอลโลไม่ผิดแน่ล่ะในขณะเดียวกันมาสกิก็ได้รับรู้ถึงแรงดันวิญญาณขนาดใหญ่อย่างเหลือเชื่อที่กำลังเคลื่อนตัวมาทางนี้เธอก็เลยคิดที่จะออกไปตามลำพังแต่ทว่าริวเคนก็ได้ออกมาห้ามเอาไว้ก่อนต่อด้วยบอกว่าควินซี่อย่างพวกเราน่ะไว้ออกไปหลังจากที่ยมทูตตายไปแล้วก็ได้และการออกไปโจมตีในตอนนั้นตามธรรมเนียมปฏิบัติแล้วก็ต้องให้เป็นหน้าที่ของพวกคาตาลิกิที่เป็นเลือดผสมคิดถึงสถานะของตัวเองด้วยสิเธอต้องให้ความสำคัญกับตัวเองมากกว่านี้ ควินซี่เลือดบริสุทธิ์อย่างพวกเราไม่ควรหลั่งเลือดอย่างง่ายๆและในตอนนี้อิชินที่ได้เข้าปะทะกับเจ้าฮอลโลร่างดำนั่นแล้วทำให้เขารู้สึกว่าเจ้านี่ภายนอกเป็นฮอลโลก็จริงแต่ชั้นเชิงการต่อสู้อย่างกับยมทูตเนี่ยเป็นศัตรูที่รับมือยากจริงๆแต่แล้วหนึ่งในสมาชิกของหน่วย13ก็ได้เข้ามามั่นหน้าว่าจะเป็นคนจัดการตรงนี้เองจนได้ถูกเจ้าฮอลโลนั่นกำลาบหายไปในทันทีทางฝั่งของริวเคนกับมาซากิก็สัมผัสถึงเรื่องนี้ได้ก็ทำเอาสะเทือนใจอยู่เหมือนกันและมาซากิก็ได้บอกไปว่าที่ริวเคนคิดถึงเรื่องของคุณแม่ของเขาหรือควินซี่ไปจนถึงเรื่องต่างๆในอนาคตข้างหน้าอย่างถี่ถ้วนก่อนที่จะลงมือทำอะไรถือว่าเป็นข้อดีสำหรับริวเคนเลยล่ะแต่ว่านะสำหรับเธอแล้วการให้ความสำคัญกับตัวเองก็คือการทำในเรื่องที่สามารถทำได้ในวันนี้โดยที่ไม่ปล่อยให้มันผ่านไปเพราะว่าถ้าหากเป็นเช่นนั้นโดยปล่อยให้ใครสักคนตายไปโดยที่ไม่เหลียวแลเธอคงไม่ยกโทษให้กับตัวเองที่ทำแบบนั้นแน่เธอจึงขัดคำสั่งของริวเคนและออกไปยังที่เกิดเหตุในทันทีทีนี้ริวเคนก็เลยต้องตามไปคุ้มกันเธอแทนโดยไปกับคาตาลิกิซึ่งในขณะนี้เองอิชินก็อยากรู้ว่าใครเป็นคนบงการเจ้านี่อยู่กันแน่แต่ก็ไร้ซึ่งคำตอบจากมันอิชินก็ไม่สนใจและมุ่งหน้าโจมตีเจ้านี่ต่อโดยท่าเอ็นเงสึจันทราอัคคีแต่แล้วในทันใดนั้นเขากลับโดนลอบทำร้ายจากไอเซนที่แฝงตัวมาพร้อมกับนินและคานาเมะแต่อิชินก็ไม่ทันรู้ตัวว่าเป็นฝีมือของใครคิดได้แต่ว่ามีคนทรยศชักใยอยู่เบื้องหลังต่อด้วยเขาก็ได้เข้าไปฟาดฟันกับเจ้าฮอลโลนั่นต่อและสามารถเด็ดแขนของมันออกมาได้ข้างหนึ่งแต่มันก็ไม่สะทกสะท้านเลยแม้แต่น้อยแถมมันยังคิดที่จะเผด็จศึกอิชินเดี๋ยวนั้นจนทันใดนั่นเองมาสกิก็ได้มาพอดีก็ได้ช่วยเอาไว้ได้ทันเส้นยาแดงจนเจ้าฮอลโลมันก็ได้เปลี่ยนเป้าหมายมาหาเธอในทันทีและอย่างรวดเร็วจนหลบพลังของเธอได้หมดทุกดอกเธอก็เลยยอมลงทุนให้มันพุ่งเข้ามากัดซะเพื่อแลกกับการที่จะได้จัดการมันซะตรงนั้นเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่บ้าบิ่นสุดๆแถมไอ้เจ้าฮอลโลนั่นมันก็ยังมีกลไกที่จะระเบิดตัวเองอยู่ด้วยอิจินก็เลยเข้ามารับแรงระเบิดนั่นไว้แทนเพื่อเป็นการตอบแทนที่เธอได้เข้ามาช่วยเขาจัดการมันเอาไว้ถือว่าไม่ติดหนี้อะไรกันแล้วล่ะอีกทั้งพอมาสกิบอกว่าตัวเองเป็นควินซี่อิจินก็อึ้งไปแป๊บหนึ่งแล้วก็บอกต่อว่าอย่างนั้นเหรอเป็นควินซี่งั้นหรอกเหรอเพิ่งเคยเห็นตัวจริงเป็นครั้งแรกรู้สึกว่าได้กำไรยังไงไม่รู้เลยแฮะทำเอามาสกินี่ถึงกับคิดเลยว่าอะไรกันนะคนคนนี้โยมทูตนะเป็นแบบนี้งั้นเหรอโยมทูตคนอื่นๆเองก็ทุกคนจะเป็นแบบนี้หรือเปล่านะถ้าใช่ก็ดีนะสิจนในตอนนั้นริวเคนที่ได้เห็นว่ามาสกิปลอดภัยแล้วจึงจะขอตัวกลับก่อนละจากนั้นต่อมาทางฝั่งของพวกไอเซนก็สรุปผลงานฮอลโลของพวกเขาได้ว่ามันกำลังจะถึงขั้นตอนการแทนที่ซึ่งเป็นขั้นตอนสุดท้ายแต่ดันถูกควินซี่กำจัดไปซะก่อนไอเซนก็เลยบอกว่าสิ่งที่คลาดเคลื่อนจากเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้ตอนแรกอาจจะเหนือกว่าเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้ก็ได้ฮอลโลที่ถูกสร้างเป็นรูปร่างขึ้นมาจากยมทูตที่ตายไปแล้วจงใจเลือกควินซี่ที่อยู่ตรงกันข้ามกับตัวเองมากที่สุดสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อไปจะต้องน่าสนใจแน่ๆแล้วจากนั้นตอนที่ 11 ก็ได้ตัดจบไปครับซึ่ง EP นี้ก็จะสรุปเป็นเรื่องราวง่ายๆได้ว่าอิจิโกะนั้นต้องรับรู้ถึงต้นกำเนิดของวิญญาณของตัวเองให้ได้ รวมถึงได้เผยให้เห็นถึงอดีตของชายที่แข็งแกร่งคนหนึ่งอย่างคุโรสกิอิชินที่เคยเป็นถึงหัวหน้าหน่วยที่ 10 แห่ง 13 หน่วยพิทักษ์ในอดีต อีกทั้งยังเรื่องความลับในแผนการต่างๆที่พวกไอเซนกำลังก่อขึ้น และใครที่ดูแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็เข้ามาพูดคุยกันในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ และวันนี้เวลาของผมก็หมดลงแล้ว ก่อนที่จะปิดคลิปกันไปก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดกับคลิปต่อไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม